สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะ มาพ้อๆกันอีกแล้วเนาะ กับสาวบลเนาะ กับช่อง Omngoen นะจ๊ะ ขึ้นแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> ขอกินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ขอกินน้ำเย็นๆก่อนเนาะ คอแห้งเด้อพี่น้องคะ เปิดคลิปมาก็กินน้ำก่อนแล้วเนาะ สาวบลได้อันแนวใส่เก็บอุณหภูมิมาใหม่ เก็บความเย็น สีน้ำเงินนะคะพี่น้องคะ เป็นสีโปรดอีกสีหนึ่งพุ้นแล้ว มา งามอยู่เนาะพี่น้องคะ เห็นเพิ่นลดราคาก็เลยจัดซะ และสีที่สาวบลมักก็เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียว อันเดียว <laughs> ก็เลยฟ้าวคว้าเลยพี่น้องคะ มาพี่น้อง พี่น้องเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดกันแน่เนาะ สบายดีกันสุผู้สุคนอยู่บ่คะพี่น้องคะ สาวบลก็เป็นเขินๆ เขินๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปนั่งเว้าหรือว่ากินข้าวดนแล้วพี่น้องคะ สาวบลห่างหายไปดน หวังว่าทุกๆท่านก็สิสบายดีเนาะพี่น้องคะ แล้วก็สิคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าบ่เนาะพี่น้องคะ สาวบลก็ขอฝากความคิดฮอดคิดถึงไปทั่วทุกมุมโลกคือเก่าเนาะพี่น้องคะ บ่ว่าสิในประเทศทาง สปป.ลาว แล้วก็ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องคะ ทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ฝากความคิดถึงไปหาพี่น้องทุกๆคนเนาะ ที่ท่านได้มารับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่หรือ FC อนาคตทางหน้า สาวบลก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเด้อ ได้โปรดเอ็นดูเมตตาสาวบลไปโดนๆเนาะพี่น้องคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะพี่น้องคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจหลายๆพี่น้องคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ Thank you you guys very much for watching my channel. Okay, today I got salad beef. I got sticky rice here and some vegetable here and have <laughs> พี่น้องคะ chili, garlic พี่น้องคะ มา ลุยบัดนี้ Come enjoy with me. <laughs> Let's eat. But before I eat, I would like to say something more. So I not see you guys very much because at the moment I so busy to we plan to move home. So my love, he buy new home already, so we busy about move home. So this way not see much. And then after, if everything okay, I hope see you guys almost every day if I can. And I hope you guys, everyone have a good time, have a good day. I not see you guys for a long time with come eat. So today I have time, so I talk and let you guys know what's going on. Okay.
นั่นล่ะเนาะ So thank you very much everyone for watching. Thank you everyone. Thank you, thank you very much. Thank you very much for watching my channel. โอเค มา หั้นแหละเนาะพี่น้องคะ ก็ทักทายพี่น้องต่างประเทศนำเนาะพี่น้องคะ สาวบลก็ละห่างหายไปดน ห่างหายคลิปกิน คลิปมานั่งคุยดนเนาะพี่น้องคะ หวังว่าทุกท่านสิสบายดีเนาะ แล้วก็คงสิคิดฮอดสาวบลคือเก่า สาวบลก็คิดฮอดทุกท่านคือเก่าหั้นล่ะเนาะ แต่ว่าท่านสาวบลช่วงนี้ยุ่งหลาย บ่ได้กลับไปเล่น บ่ได้กลับไปเยี่ยมยามกัน อย่าสู่น้อยใจเด้อพี่น้องคะ ก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าพี่น้องคะ เพราะว่าช่วงนี้สาวบลก็ยุ่งเนาะ กับคุณพ่อบ้านเพิ่นก็ยุ่ง นั่นล่ะ คือเช้านี้คือกัน ส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาบ้านกันมานั่นเนาะพี่น้องคะ อันใดเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานอันใดแหน่ แล้วก็ชีวิตประจำวันก็เฮ็ดไปพี่น้องคะ แม่นบ่ แล้วบัดนี้หั้นก็สิยุ่งหั้นว่าพี่น้อง พวกสาวบลหั้นนั่นเตรียมตัวย้ายบ้านพี่น้องคะ เพราะว่าคุณพ่อบ้านเพิ่นตัดสินใจซื้อบ้านแล้วเนาะพี่น้องคะ แต่ว่าเรื่องอยากได้บ้าน มีบ้านเป็นของตัวเองหั้น พวกสาวบลกับเป็นแฟนหั้นก็แพลนกันมาดนแล้วเนาะ แพลนกันมาหลายปีแล้วล่ะ เพราะว่าความปรารถนาเนาะของคนเฮาก็ได้ คืออย่างเช่นสาวบลก็ปรารถนาอยากมีบ้านของเจ้าของซี้นะพี่น้องคะ แต่ตอนเมื่อยังบ่พร้อมเทื่อ เฮาก็เช่าเพิ่นอยู่ก่อนแม่นบ่พี่น้องคะ แต่ว่าเรื่องแพลนนั้นแพลนไว้หลายปีแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ ช่วงจังหวะชีวิตก็ยังบ่พร้อมกันเทื่อนะ ก็เลยโอเค วันนี้คุณพ่อบ้านเพิ่นก็เลยตัดสินใจอยากซื้อ อยากมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว เพราะว่าพวกสาวบลเช่าบ้านเขาเจ้าอยู่ก็รวมทั้งอพาร์ตเมนต์ ทั้งเป็นบ้านเป็นหลังเนี่ยก็หลายหม่องแล้วเนาะพี่น้องคะ รวมๆก็เกือบ 10 ปีแล้วเนาะ เช่า เริ่มแรกเลยย้ายไปอยู่นครศรีธรรมราช อำเภอทุ่งสง ก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เนาะพี่น้องคะ อพาร์ตเมนต์ก็เป็นห้องธรรมดาล่ะพี่น้องคะ เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่น่าจะอำเภอทุ่งสง นครศรีธรรมราช น่าจะ 6 เดือนนี่แหละพี่น้องคะ แล้วก็กลับมาพัทยากันเนาะพี่น้องคะ พอกลับมาพัทยาก็มาหาอพาร์ตเมนต์ก่อน ก็ขนของมาจากพุ้นละทุ่งสง <laughs> ใส่รถทัวร์มา แต่ตอนนั้นของก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องคะ ตอนนั้นก็ยังบ่ได้มีลูกชายเลยเนาะ บัดนี้ก็พอขนขึ้นรถทัวร์กันมาจากกันทุ่งสง ก็มาได้อพาร์ตเมนต์อยู่แถวอันนะ แถวซอยกอไผ่พัทยาใต้นะพี่น้องคะ เช่าเป็นรายเดือน ถ้าสาวบลจำบ่ผิดน่าจะ 15,000 นี่แหละ แต่มันหลายปีผ่านมาแล้วเนาะ ถ้าสาวบลจำราคาผิดก็ต้องขอโทษขออภัย ไปได้อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่อันซอยกอไผ่หั้นนั่นล่ะ เดือนหนึ่งตก 15,000 นี่ล่ะมั้ง แต่ว่าน่าจะยังบ่รวมน้ำไฟมั้ง ก็อยู่นั่นได้สักพัก แล้วก็พากันอยากเช่าบ้านเป็นหลัง แล้วก็ย้ายออกจากหั้น อยู่ได้จักพักแล้วก็ย้ายออกจากหม่องซอยกอไผ่หั้นนะ พัทยาใต้หั้น ออกจากอพาร์ตเมนต์ ก็เลยสาวบลก็ขับมอเตอร์ไซค์ตระเวนหาบ้านเช่าเป็นหลังที่เพิ่นติดป้ายไว้ ก็เลยไปได้ ไปถูกใจอยู่หม่องอันในซอยสยามคันทรีคลับ ที่ทะลุระหว่างซอยเนินผักหวานได้นะ อยู่ซอยลับแล ก็ไปได้บ้านเช่าอยู่หลังนั้น ก็อยู่กัน ถ้าจำบ่ผิดก็ 2 ปีกว่าแล้วจักนี่ล่ะพี่น้อง หลายปีผ่านมาแล้ว สาวบลก็อาจจะความจำคลาดเคลื่อน ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้องค่ะ ก็อยู่นั้นได้ดนเติบสักพัก พอจากนั้นก็เลยแพลนว่า โอเค อยากมีลูก เห็นบ่ อยากมีลูกก็เลย โอเค ต้องหาบ้านเช่าหลังใหญ่ขึ้น ก็ย้ายออกจากหม่องซอยลับแลหั้น ที่ว่าทะลุได้ระหว่างซอยสยามคันทรีคลับกับซอยเนินผักหวานเนาะพี่น้องค่ะ ก็ย้ายออกจากซอยลับแล มาได้บ้านเช่าหลังใหม่ อยู่ในอันนี่นะ ก็ในซอยเดียวกันล่ะ ซอยสยามคันทรีคลับ แต่ว่าในหมู่บ้านโชคชัยวิลเลจ 10 เนาะพี่น้องค่ะ หั้นล่ะ ก็ได้บ้านเช่าอยู่หั้น ก็อยู่ตั้งแต่ พอว่าอยู่หลังนั้นก็อยู่ได้ดนเลยบัดนี้ อยู่ตั้งแต่ตอนยังบ่ได้ตั้งท้องลูกชายเนาะ พอวันนี้ก็จนตั้งท้องลูกชายน้องไลออนพุ้นล่ะ ก็จนคลอดเลยบัดนี้ 5-6 ปีมั้ง เกือบ 6 ปี 6 ปีหรือ 6 ปีกว่า ถ้าสาวบลจำผิดก็ต้องขออภัยเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ 6 ปีกว่าๆ นี่ล่ะ เพราะว่าน้องไลออนตอนนี้เพิ่นก็อายุก็นั่นเด้ 6 ปีแล้วเนาะ 6 ปีปลายละ แต่ว่าพอหลังอยู่บ้านหลังนั้นตั้งแต่ตอนตั้งท้องแล้วก็คลอดเนาะ คลอดน้องแล้วก็คลอดลูกกันละ แล้วก็ไอ้ย้ายบัดนี้ ก็เลยมาเจอช่วงหั้นนะ ช่วงอันพยาธิระบาดนะพี่น้องคะ ช่วงพยาธิระบาด ไอ้พยาธิไอ้หยังเกาะ หั้นล่ะ ช่วงที่ตอนเฮาได้ใส่หน้ากงหน้ากากออกจากบ้านกันน่ะเนาะพี่น้องคะ มาเจอช่วงนั้นก็เลย โอเค อยากกันประหยัดค่าเช่าลงซี้นะ ก็เลยตัดสินใจหาบ้านเช่าหลังใหม่ ก็เลยโอเค สาวบลก็กับแฟนกับลูก มื้อใดลูกหยุดโรงเรียนก็ตระเวนขับรถพากันเบิ่ง ขับรถเบิ่งก็เลยมาได้บ้านเช่านี่แหละ หลังอยู่ปัจจุบันนี่แหละพี่น้องคะ หลังนี้ หลังที่อยู่ปัจจุบันนี้ ที่สิเบิดสัญญาเช่าในเดือนนี้ล่ะ สิ้นเดือนนี้ แล้วก็บัดนี้ก็ พอมาได้หลังนี้เนาะ ก็โอเค ราคาก็เบาลงก่อนที่หลังก่อนซี้นะ ก็เลยโอเค ก็ได้ประหยัดลงหลาย ก็เลยย้ายมาอยู่นี่ นี่ ย้ายพอมาเข้าอยู่ได้จนว่าหลังบ้านเช่าปัจจุบันนี้ หลังน่าจะย่างเข้า 2 ปี 2 ปี พัดสิได้ย้ายอีกแล้วนี่แหละ นี่สิ้นเดือนนี่แหละ สิ้นเดือนมิถุนายนนี่แหละพี่น้องคะ สิ้นเดือนมิถุนายนนี่สิ้นสุดสัญญา ก็เลยนี่แหละ แต่ว่าอันโชคดีที่ไปหาบ้านแล้วได้ถึกหม่องถึกใจ หม่องถึกใจได้เร็วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดือนแล้ว สาวบลกับแฟนพากันขับรถตระเวนเบิ่ง เวลาไปส่ง หลังจากส่งลูกชายไปโรงเรียนปุ๊บเนาะ ก็มีเวลาก็พากันตระเวนขับรถ อันเบิ่ง เลาะเบิ่งนะ ในโซนนี่แหละ โซนใกล้เคียง บ่ไกลจากโรงเรียนลูกชายหลายซี้นะ ก็เลยบังเอิญนั่นล่ะ ไปได้หม่องถูกใจพี่น้องขา อยู่อันแถวอ่างเก็บ แถวอ่างนะ อ่างเก็บน้ำอันซากนอกพี่น้องขา ไปถูกใจหม่องนั้นก็เลยโอเค ตัดสินใจนั่นล่ะ คุณพ่อบ้านก็เลยตัดสินใจซื้อเลย เดือนที่แล้วเด้ ถือว่าเจอหม่องถูกใจเร็วเนาะพี่น้องขา ไปเลาะเบิ่งกันหั้น ไปเบิ่งหลายหม่องอยู่พี่น้อง แต่ก็ถูกใจหม่องนั้น ก็เลยตัดสินใจกันหม่องนั้น พอดีเดือนที่แล้วนี่แหละไปเลาะเบิ่งหั้นนะ ก็เลยตัดสินใจ ก็เลยโชคดีที่ได้บ้านเร็วเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็ต้องมาเตรียมตัวไงพี่น้องค่ะ เพื่อสิ้นเดือนนี้จะเบิดสัญญาเช่าอยู่บ้านเช่าหลังนี้แม่นบ่พี่น้องค่ะ ก็ต้องมาเตรียมเก็บของ คุณพ่อบ้านมันก็แพ็คของ สาวบลก็อันใดต้นดอกไม้อันใดที่เอาไปได้หั่นล่ะ ตอนแรกหั้นโอ้ย เนาะ เมื่ออันกับการย้ายบ้านพี่น้องก็สิฮู้หั้นแหละ เมื่อยเด้พี่น้องค่ะ ย้ายบ้านทีเป็นงานหินเลยแหละของเนาะ แต่ละครอบครัว ย้ายบ้านทีก็เมื่อยที สาวบลก็เก็บของ เก็บดอกมงดอกไม้ต้นใดที่เอาไปได้ใส่กระถางเนาะ เตรียมไว้ ตอนแรกหั้นสาวบล โอ้ย ถ้าย้ายบ้านอีกทีนี่สิถิ่มไว้นี่แหละ เอาให้ ยกให้เพิ่นเลย ยกให้เจ้าของบ้านไปเลย สิบ่เอาไปนำแหละ บัดนี้เจ้าของมันเป็นคนมักต้นไม้ดอกไม้ เสียดาย เสียดาย ก็เลยโอเค เอาไป ตัดสินใจเอาไป แม่นบ่ล่ะ อันใดเอาไปได้ก็เอาไป เพราะว่าเสียดาย คันเฮาไปซื้อใหม่ก็ นี่นะ เงินก็นำต้นไม้ก็ แม่นบ่ล่ะ ถ้าอันใดอยากได้เพิ่มจึงซื้อเพิ่มซี้นะ แต่อันใดเอาไปได้ก็เอาไปได้ ประหยัดไปพี่น้องค่ะ หั้นล่ะเนาะ กันละ ก็เพื่อสิเบิดสัญญาเช่าฮอดสิ้นเดือน เฮาก็ต้องมาเคลียร์บ้าน เฮ็ดความสะอาด ตัดตงตัดหญ้า แต่ง ตัดต้นไม้ต้นหยังที่ว่า อันต้นไม้ที่อันใดที่อยู่กับเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่แรกเนาะ ก่อนที่พวกสาวบลสิย้ายเข้ามาอยู่หั้นนะ ก็ตกแต่งให้เป็นทรงงามๆให้เพิ่น แต่สาวบลสิบ่ตัดเองดอก เพราะว่าหนึ่งอุปกรณ์เฮาก็บ่พร้อม มีแต่แนวเครื่องตัดหญ้า กรรไกรก็มีแต่กรรไกรตกแต่งกิ่งก็ซื่อๆ สาวบลก็สิมีเบอร์โทรเนาะ โทรให้เพิ่นเป็นคนสวน เพิ่นมีรถพร้อมไง มีรถ เขาเจ้าก็มีอุปกรณ์ มีทีมของเขาเจ้ามาเฮ็ดซี้นะ ก็ตกลงราคา เฮาให้เพิ่น อัน อาจจะเก็บพวกกิ่งมงกิ่งไม้ที่แม่นว่าที่สาวบลตัดไว้แล้วก่อนหน้านี้ไปนำ แล้วเพิ่นสิว่าเท่าใดซี้นะ แต่ว่าบัดละพอขนของออกเบิดแล้วเฮ็ดความสะอาดภายในบ้านนี่สาวบลมาเฮ็ดเองอันนั้นนะ เพราะว่าแต่กะไอ้การ์เด้นนี่คือต้องจ้างรถเพิ่น จ้างคนสวนมาเฮ็ด เพราะเพิ่นมีอันอุปกรณ์พร้อม แล้วก็มีทีมของเพิ่นพร้อม มีรถขนไปถิ่มเนาะ แม่นบ่พี่น้องคะ เพราะว่ารถเฮามันเป็นรถเก๋งไงพี่น้อง ตัดแล้วแล้วก็สิมายากเอาไปถิ่มอีกหั้นนะ หั่นล่ะพี่น้องคะ ก็เลยเนาะโชคดีนั่นแหละแต่ว่าเรื่องที่อยากได้บ้านเป็นของเจ้าของนี่ก็พวกสาวบนกับแฟนก็แพลนกันมาแต่ดนแล้วล่ะเนาะตั้งแพลนกันดนแล้วล่ะ แต่ว่า ก็ ช่วงเวลาจังหวะชีวิตเนาะพี่น้องค่ะช่วงเวลาจังหวะชีวิตมันก็โอเค มาเพิ่นก็ตัดสินใจ เพิ่นก็ตัดสินใจ แฟนสาวบนเพิ่นก็เลยตัดสินใจ เพราะว่า อายุก็เริ่มหลายขึ้นนั่งเช่าเขาเจ้าอยู่แม่นบ่เนาะมันก็แบบ ความหวังอันยิ่งใหญ่ก็ แม่นบ่ล่ะ บั้นปลายชีวิตก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองเราบ่ต้องมาเช่าเพิ่นอยู่สินะ เมื่อเราตัดสินใจแล้วก็โอเค กันละเนาะพี่น้องค่ะสาวบนก็เลยมาถือโอกาสมื้อนี้มาอัดคลิปนั่งคุยก่อนสิกินก็เลยมานั่งคุยเว้าจากับ FC ทุกท่านเนาะพี่น้องค่ะที่เพิ่นติดตามมาเพิ่นก็สิได้ ฮู้ข่าวไปนำกันเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่าท่านผู้ใดติดตามสาวบนทาง Facebook ทาง TikTok หั้น ก็สิฮู้แล้วเนาะว่า พวกสาวบน สิ คุณพ่อบ้านเพิ่นซื้อบ้านแล้วแล้วก็เตรียมตัวสิย้ายบ้านอิหยังหั้นนะแล้วก็เอารูปลงแล้ว แต่ว่าก็เลยสาวบนก็เลยมักอยากกัน มา อธิบายให้ทาง พี่น้องทางที่อยู่เพิ่นได้รับชมนำกันเนาะ FC บ่ว่าสิเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่หรือว่า FC ปัจจุบันหรือ FC อนาคตทางหน้าก็อยากให้ฮู้นำกันเนาะพี่น้องค่ะสาวบนก็เลยมานั่งคุย เว้านัวหัวม่วนกันจักหน่อยก่อนสิกินข้าวพี่น้องค่ะนี่แหละข้าวเช้าข้าวสวยรวมกันอยู่มื้อนี้พี่น้องค่ะ เนาะมา อันละเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ สาวบนเด้อพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กันอย่าทิ่มอย่าปะกันเนาะพี่น้องค่ะท่านสาวบนคือว่าล่ะท่านช่วงใดสาวบนยุ่งแล้วสาวบนก็ ห่างหายลงคลิปไปดน นี่แหละคือช่วงนี้ก็ยุ่งกับการที่จะต้องเตรียมตัวย้ายบ้านเนาะ แต่ว่าย้ายครั้งนี้ก็คือเป็นการย้ายที่โอเคหวังว่าจะบ่ได้ย้ายอีกถ้าเป็นบ่ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนเฮามันก็มีความหวังเนาะก็โอเคมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็ย้ายเทื่อนี้ก็คือเมื่อยเทื่อนี้ล่ะก็คือสินั่นล่ะ มีความหวังที่สิบ่ต้องเมื่อยย้ายบ้านอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนเนาะคือสาวบนว่าตั้งแต่แรกๆกันว่าย้าย สองคนกับแฟนย้ายมาจากอำเภอแม่นบ่ ย้ายมาไปทุ่งสงแล้วก็ย้ายมาจากทุ่งสงของยังบ่หลายไงเพราะว่านี่เฮามีลูกแล้วของก็หลายขึ้นนำสินะแล้วก็ทั้งของพ่อของแม่นำซื้อเพิ่มกันเรื่อยๆอหย่างสิอยากได้หยังก็ซื้อมันก็หลายขึ้นสินะก็เลยเนาะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็บ่ต้องเมื่อยกังวลเรื่องเมื่อย บ่ต้องมาคิดกังวลว่าสิได้ย้ายบ้านแล้วเนาะเพิ่นตัดสินใจซื้อแล้วไง ก็คือว่าหั่นล่ะ ก็แพลนมาดนแล้วแต่เพิ่นก็ยังบ่ตะกี้บ่ตัดสินใจจะซื้อไงบ่พร้อมบ่ตัดสินใจซื้อบัดนี้เพิ่นตัดสินใจโอเค ตัดสินใจว่าซื้อ เพื่อความอะไรเนาะสะดวกสบายของชีวิตครอบครัวของลูกของเมียของตัวเองนำสินะอายุเพิ่นก็หลายขึ้นแล้วเพิ่นก็เลยตัดสินใจซื้อสินะพี่น้องคะ อันนั้นเนาะพี่น้องคะสาวบลก็มาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังนำกันเนาะพี่น้องคะ มาบัดนี้นี่ อันนั้นเด้อพี่น้องคะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวบลเนาะพี่น้องคะขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อพี่น้องคะที่เอ็นดูเมตตาเนาะเอ็นดูเมตตาสาวบลมาตลอดขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มาบัดนี้นี่มากินนำกันเว้าหลายใหญ่ห้างเลยเด้อพี่น้องคะหิวข้าวแห้งกับปานนั้นข้าวเช้าข้าวสวยรวมกันอยู่นี่แหละพี่น้องคะ มา มาเด้อท้องจนห้องโกโก้เลยเนาะหิวแห้งขอกินน้ำอีกจักหน่อยก่อน มา มาพี่น้องคะ มาค่ะ ข้าวเหนียวยันบ่อิ่มบุนะ ตาใหญ่กันท้องอีกแล้วบ่จัก <laughs> ยันบ่อิ่มข้าวเหนียว2ห่อพี่น้องคะนี่ก็สาวบลก็ซื้อร้านใกล้บ้านนี่แหละพี่น้องคะ ก็เลยแวะซื้อกล้องคือบ่โฟกัสให้กันนะบัดนี้ ปึ๊บ เพิ่นก็ให้ผักมาพี่น้อง โหระพากินกับเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็มีกะหล่ำ ก็มีพริกกระเทียมมาค่ะทุกท่านค่ะแซ่บๆนำกัน กล้องสาวบลบ่โฟกัส มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องทางใกล้ทางไกลมากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องค่ะ มา พี่น้อง อ๋อกล้องบ่โฟกัสเลยพี่น้องค่ะ พูดนะ จะแซ่บบ่พี่น้อง มาค่ะทุกท่านค่ะ อึ๊บ ลาบพี่น้องค่ะ ลาบขมสุกพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง จำพริกใส่ หิวแห้ง กระเทียมน้ำ บ่ได้กินโดนหรอกพี่น้องค่ะแซ่บ ผัก หิว <laughs> ไปส่งลูกชายไปโรงเรียนกลับมาแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮือนพี่น้องค่ะล้างถ้วยล้างบ่วงกรอกน้ำเข้าตู้เย็น ว่าช่วงนี้อากาศกันเนาะ ถึงสิย่างเข้าหน้าฝนแต่ว่าอากาศบางเทื่อก็เอาได้บางมื้อบางวันก็เอากินน้ำหลายๆบัดนี้ ครอบครัวสมบูรณ์กินน้ำหลายบัดนี้ก็กรอกซุมื้อหั่นล่ะ ช่วงนี้ กินน้ำหลายๆเด้อพี่น้องกันเด้เนาะ พี่น้องค่ะร่างกายเฮาจังสิบ่ขาดน้ำนะ แซ่บ เว้าเรื่องกันภายในระยะเกือบ10 ปีบ่หรือ10กว่าปีเนาะพี่น้อง นี่แหละเฉลี่ยเนาะเกือบเฉลี่ยถ้าจำผิดก็ต้องขออภัย พี่น้องค่ะ ย้ายของกันกับพระเอก กับที่รักค่อยนะ ทุ่งสง ตอนไปอันบ่หลายเอาไล่ตอนกลับมาเลยเนาะพี่น้องค่ะจากทุ่งสงมาพัทยา หนึ่งครั้ง จาก ทุ่งสงมาซอยกอไผ่พัทยาใต้หนึ่งครั้งแล้วก็จากกัน ซอยกอไผ่มาซอยลับแลสองครั้ง แล้วก็มาซอยมาแถวๆอันมองบ้านเช่า ใกล้ๆสี่แยกวิกมลโชคชัยวิลเลจ10นะสามครั้งแล้วก็นี่พี่น้องค่ะเห็นบ่ สี่ครั้งมานี่จากอัน นะเดี๋ยวสมบูรณ์นับไม่งงแล้วปะเนี่ย จากกันจากเริ่มแรกเลยเนาะจากพัทยาย้ายไป ทุ่งสงก่อนแม่นบ่ ไปทุ่งสงหนึ่งย้ายจากทุ่งสงกลับมาพัทยาอยู่ซอยกอไผ่สอง จากซอยกอไผ่ ย้ายมาซอย สยามคันทรีคลับน้องซอยลับแลครั้งที่สาม แล้วก็ย้ายมาม่องที่ว่าอัน ตั้งท้องลูกเนาะในซอยสยามคันทรีคลับนั่นล่ะแต่ว่าในหมู่บ้านโชคชัยวิลเลจ10มันครั้งที่สี่ แล้วก็ จากหั้นจากหมู่บ้านนั้นย้ายมาอยู่แถวโซน หนองปลาไหลใกล้ๆวัดหนองเกตใหญ่เนาะ ครั้งที่ห้า บัดนี้ จากนี้ ไปบ้าน ที่คุณพ่อบ้านตัดสินใจซื้อนี่นะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ หกปาดพี่น้อง กับการขนของภายในระยะเวลา10 ปีเนาะเกือบ10 ปีแหละแต่ว่าถ้ารวมกับพระเอกกันย้ายมาจากอังกฤษเป็น7เทื่อพอดีพี่น้องค่ะ เพราะว่าพระเอกย้ายของมาจากอังกฤษก็หลาย เพิ่นเอาใส่เฮือใหญ่มานะพี่น้องค่ะแต่ว่าน่าจะประมาณถ้าสมมุติจำบ่ผิด ใส่เฮือใหญ่มาใช้เวลาประมาณ2 เดือนกว่าหรือ3 เดือนถ้าสมมุติจำผิดก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ โดนแล้วเนาะ7เทื่อพอดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ็ดเทื่อพี่น้องค่ะ กับการขนของพี่น้องค่ะ ภายในระยะนี่ล่ะ เฉลี่ยไปจัก 10 เนาะ เอาเวลาที่แบบอันจ่อๆ เลยก็ประมาณนี้ล่ะ ภายในเกือบ 10 ปี ขนของกันเกือบเจ็ดเทื่อพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้องค่ะ พี่น้อง ตับ เป็นให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆ เลยเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง ผักหอมกินกับลาบเข้ากันพี่น้องค่ะ ผักอันนี้นะ ผักหยังก็ โหระพานี่นะพี่น้องค่ะ โดนๆ กินนี่แฮงแซ่บเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าถ้าบ่รวมกับอพาร์ตเมนต์เนาะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเช่าบ้านนั่น หลังอยู่ใน แต่ค่าอันย้ายมาอยู่พัทยาเนาะพี่น้องค่ะ กับหลังที่สี่นี่ย้ายไปบ้านเจ้าของเลย หลังที่อันพ่อน้องไลออนตัดสินใจซื้อเลยเนาะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหลังนี้เช่าปัจจุบันนี้หลังที่ 3 ไงพี่น้องค่ะ หลังที่ 4 กะมัน หลังแรกที่เช่าหั้นอยู่ในซอยลับแล หลังที่ 2 ก็อยู่ใกล้ๆ กับสี่แยกเบญจมน ที่ว่าหมู่บ้านโชคชัย 10 นะ โชคชัยวิลเลจ 10 เนาะ แล้วก็ตั้งท้องลูกชายอยู่หั้นละ หลังที่ 2 บ้านเช่าหั้นนะ แล้วก็มาหลังนี้หลังที่ 3 แต่ถ้าอยู่ดน บ้านเช่าอยู่ดนหลายก็คือมีหลังที่ ตอนที่ตั้งท้องลูกหั้นล่ะ ตั้งท้องลูกชาย แล้วก็จนคลอดลูกชายเนาะ อยู่ได้เกือบ 6 ปีมั้ง 6 ปี 6 ปีหรือ 6 ปีปลายนี่แหละหลังนั้นน่ะ แม่น เพราะว่าหลังเช่าหลังแรกหั้นอยู่ในซอยลับแลหั้น 2 ปีหรือ 2 ปีปลายแหละ ถ้าสาวบลจำบ่ผิดเด้ แต่หลังนั้นหั้นดน หลังที่มาตั้งท้องลูกชายก็อยู่เกือบ 6 ปีปลาย แล้วก็มาหลังนี้ หลังนี้ก็ 2 ปี แล้วบัดนี้ก็ย้ายไปบ้านหลังที่ 4 ก็เป็นบ้านของเจ้าของเองเลยบัดนี้นะพี่น้องคะ นั่นแหละ มากินต่ออีกพี่น้องคะ <laughs> กินไปนำเว้าไปนำเด้อพี่น้องคะ แซ่บพี่น้องคะ ถ้าเปิดพัดลมมันจะเสียงดังพี่น้องคะ เดี๋ยวมากินหลังไมค์จั่งสิเปิดพี่น้องคะ ซั่นคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ สิยาวหลายละ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องคะ นั่นล่ะ ว่าสาวบลสิพาพี่น้องมารับชมว่าสาวบลกินหยังเนาะพี่น้องคะ ว่าสิพาพี่น้องกินหยังเด้อพี่น้องคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย guys, see you next video. Bye bye guys, thank you very much for watching. Bye bye guys, see you next video.